สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์ที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะ เมื่อสักครู่นายผมโทรมา คือท่านสสสุธาประทีปณ ถลางนะครับสสภูเก็ตเขตหนึ่งนะฮะในฐานะรองประธานกรรมาธิการ การปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร ท่านโทรบอกข่าวดีมาครับ ว่าหนังสือที่ผมส่งไปเนี่ยนะฮะฉบับแรกถึงนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านได้เห็นแล้วนะครับ ฉบับที่สองถึงท่านปลัดกระทรวงแรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน ฉบับที่สาม ถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่น เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ภายในอาทิตย์นี้นะฮะก็จะเชิญทางหัวหน้างาน ที่รับเรื่องนะฮะที่เราไปยื่นเรื่องไว้ ผู้ที่ขอยกเลิก บัตรแรงงานนะฮะ จำนวน สามสี่ อำเภอนะฮะก็จะมีอำเภอ ขุนยวม อำเภอเวียงแหง อำเภอฝาง อำเภอปายแล้วก็แม่อาย นะครับ ประมาณ สามสี่ร้อย คนนะครับ นะรวมกันทั้งหมดนะฮะ เพราะฉะนั้น ตามรายชื่อที่มาส่งมาให้ผมเนี่ย แล้วส่งผมส่งไปที่กระทรวงนะพร้อมทั้งส่งไปที่ พระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ ท่านได้ให้การช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็รอคาดว่าภายในเดือนนี้ นะคำสั่ง ยกเลิกบัตรแรงงานก็คงจะออกเรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับเราก็จะให้ ทุกคนนะฮะที่มาร้องเรียนกับเราเนี่ยนะครับ เอกสารที่ตัวเองมีอยู่นะ เอกสารที่ตัวเองมีอยู่นะฮะอย่าไปบอกว่าเอกสารให้ไปหมดแล้วอย่างนู้นอย่างนี้ นะครับอย่าสร้างความยุ่งยากอย่าสร้างความวุ่นวาย เอกสารที่ตัวเองมีอยู่ก็เตรียมพร้อมไว้เลยนะฮะผมบอกได้เลยนะครับว่าเตรียมพร้อมไว้ และเมื่อ เอกสารการยกเลิกบัตรแรงงานออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จะเอาใบเนี่ยแนบเป็นกลุ่มนะเป็นกลุ่ม อำเภอขุนยวมมีกี่คนนะฮะเขาเขาก็จะออกมา อำเภอเวียงแหงมีกี่คนอำเภอ ฝางมีกี่คนอำเภอปายมีกี่คนอำเภอ แม่อายมีกี่คนนะฮะ เสร็จแล้วต่อจากนั้นก็เอาเอกสารไปยื่นที่อำเภอ นะครับ ไปยื่นที่อำเภอ เพื่อให้ทางอำเภอได้ตรวจสอบนะฮะ ในการที่จะเข้าคิว ในการถ่ายบัตรนะครับเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ เรื่องทั้งหมดนะเมื่อถึงนายกรัฐมนตรีถึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานถึงปลัดกระทรวงแรงงาน นะฮะ ทางท่านสสสุธาก็ได้ไปคุยกับทาง ท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะฮะหรือว่าบิ๊กป๊อก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะฮะกับทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นฟังดีๆนะฮะ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องของการทำบัตรนะครับ สำหรับคนที่ปฏิบัติตามนะฮะอย่างที่หลายๆคนปฏิบัติตามเนี่ย ก็จะได้ถ่ายอย่างแน่นอน ส่วนใครที่มีลูกเล่นมากใครที่มีปัญหามาก ก็อาจจะถูกคัดออกนะนี่ผมบอกตรงเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนี่นะฮะที่ยื่นกับเราไม่มีปัญหาอะไรนะครับ และส่วนคนที่จะไปขอคืนสถานะ หมายถึงว่าไม่ติดบัตรแรงงานแต่ถูกจำหน่าย นะครับก็จะเดินเรื่องให้เลยนะครับ คาดว่าภายในเดือนนี้คำสั่งคงจะเรียบร้อยนี่เป็นข่าวดีนะครับ จึงมาบอกกันเพื่อที่จะให้พวกเรา ได้รับรู้รับทราบ นะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้พวกเราทุกคนนะครับ เตรียมตัวเตรียมเอกสารเพื่อที่จะดำเนินการนะครับเมื่อคำสั่งยกเลิกบัตรแรงงานออกมาแล้วนะครับ ก็จะดำเนินการในทันที ส่วนใครเอกสารขาดเอกสารหายที่เคยมีไว้ก็ ไปหาไปดูนะฮะ เตรียมตัวไว้ให้พร้อมนะครับเพื่อที่จะ ดำเนินการได้เมื่อคำสั่งออกมานะครับ นี่คือข่าวดีครับเป็นการช่วยเหลือจากพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของประเทศไทยท่านให้ความเมตตานะรวมทั้งท่านสสสุธาประทีปณถลางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ